ภูริครับ วิธีการทำเยลลี่ให้อร่อยแบบนี้มันต้องทำยังไงหรอครับ แบบเยลลี่แบบเนี้ย ไม่ยากนะ ก็ไม่หลายขั้นตอนมากอะแต่มันก็จะมีเวลาให้รอแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็เริ่มจาก เอาหม้อ ใส่น้ำแปดออน และเอาไปต้มให้เดือด ปิดแก๊สพอออกมา ใส่ผง ใส่ผงเยลลี่อ่ะ เป็นแบบ เม็ดเม็ดอ่ะ เม็ดเม็ดแต่ไม่มีเม็ดสตรอเบอรี่สีดำอะไรนั่นนะ ไม่มี มีแค่ผง ผงสีชมพูกลิ่นมันจะหอมหอม อ่า จากนั้นใส่ลงไป คน คน มันก็น้ำจะเป็นสีแดง พอคนเสร็จผงละลาย ให้ เพื่อนๆ ให้ ให้เทใส่ รูปแบบอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากได้อ่ะ รูปแบบต้นไม้ ใครมีรูปแบบทรงไหน รูปแบบ หรือว่าจะเป็นรูปแบบน้ำแข็ง หรือว่าจะเป็นรูปดาวสีเขียว ผมไม่ว่าตามใจเพื่อนๆ อ่ะ และก็พอเสร็จแล้ว ให้วางเอาไว้จนหายร้อน ไม่งั้นถ้าใส่เลยตู้เย็นจะพัง อ่า ก็รอจนหายร้อนอ่ะ กี่นาทีก็ได้ที่เพื่อนเพื่อนคิดว่ามันหายร้อน อ่า จากนั้นก็แช่ตู้เย็นจนกว่า พอเพื่อนๆลองมาจับดูแล้วมันจะแบบ กดไม่เป็นน้ำอ่ะ มันแบบเด้งดึงเด้งดึงนิ่มๆ อ่า แต่ผมมีรูปทรงดาว แต่ว่าคุณยายผมกินไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณหนูภูริเขาไม่อยากจะกินทรงดาว เขากินลำบาก เขาก็เลยให้คุณยายจ๋ากินแทนครับ
ค่ะ ครับ ก็ ก็เนี่ยแหละ คุณยายผมก็ อย่างเงี้ย พ่อแม่ผมก็ไปทำงาน ก็เลยไม่เห็นผมว่าผมทำอะไรอยู่ปะ